สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้สถานการณ์เร่งด่วนก็มีมาอย่างต่อเนื่องครับท่านโดยวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะมาเรียบเรียงแถลงข่าวแล้วเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมเต้มงคลกิจหรือว่าเมื่อวานซืนไม่แน่ใจนะแล้วก็รองต่อหรือว่าคุณสันทนะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายสิระเจนจาคะเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับท่านผู้ชมแต่เจ้าเก่าที่ว่านี้ไม่รู้ว่ามีกี่สาขานะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสาขาแรกตอนนี้ศาลก็ไม่ได้ให้เป็นสสแล้วนะเนี่ยแล้วก็ส่งมาดามหลีลงก็ไอ้นั้นอีกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะแหลงผือดีครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมมงคลกิจว่ายังไงโดยสิระท้าให้เอาที่เปิดอะไรเนี่ยมาโอ้ยอ่านลำบากนะครับท่านผู้ชมในปมของกรณีของคุณแตงโมนั้นนะครับก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านก็มีการเดิมอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ลงท้ายว่าพันนั้น1 ล้านมาอีกแล้วครับท่านแล้วก็ประชาชนทั้งหลายนั้นก็แห่ไปบอกสิระอย่างไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยโดยสิระ ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ย ไปจ่ายลูกนัดหรือยังอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับท่านผู้ชมถามประชาชนถามมาหรือเปล่า บางส่วนนะครับท่านแต่ไอ้นี่ผมถามเองเป็นการส่วนตัวด้วยโดยสิระไปจ่ายลูกนัดก่อนดีกว่านะเนี่ยก่อนที่จะมาท้าคนอื่นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปแล้วก็เมื่อกี้ขออภัยด้วยวันนี้ไม่มีสคริปต์ไม่มีจดอะไรอีกแล้วตามเคยเหมือนทุกวันถามทำไมล่ะน้องบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งล้างแอร์นะครับท่านผู้ชมแล้วเมื่อกี้ผมก็จะไปปิดไฟแล้วก็ถ่ายรายการพอมาเคาะประตูเรียกบอกเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นต้องเปิดไฟนะครับก็สรุปคือยังทำตามที่ประยุทธ์บอกไม่ได้โดยเฉพาะการล้างแอร์นี้กลัวแกะออกมาแล้วก็พอประกอบกลับเข้าไปนี้เดี๋ยวว่ากลัวจะน็อตเกินนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะน็อตหายนั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆครับท่านโดนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาโดยหากบรรดาแฟนคลับของนายสิระเจนจาคะหลงเข้ามาฟังคลิปนี้นั้นท่านจงอมยาดมแล้วก็กระโดดตบไปพังๆก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะนั่งยองก็แล้วแต่แต่อันนี้โดนแล้วกกต.ครับท่านสั่งดำเนินคดีอาญานายสิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมผู้ไปนอนซ้อมอยู่ในโรงสุริยาชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็ลุกขึ้นมาตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้โดนกกต.สั่งดำเนินคดีอาญาสิระครับท่านหลังรู้ขาดคุณสมบัติสสแล้วก็ยังใส่เกือกที่จะมาลงนะครับท่านผู้ชมส่วนด้านนายอุตมะหรือว่านายอุตตมนั้นยังต้องรอลุ้นครับท่านโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้นั้นสอที่มีการตัดสิทธิ์อีก20 ปีด้วยนะเนี่ยสำหรับสิระก็เป็นการตอกเมนอย่างทันทีทันควันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสั่งดำเนินคดีสิระครับท่านโดยสมัครสสทั้งเรียกว่าตัวเองขาดคุณสมบัตินะครับท่านผู้ชมส่วนนายอุตมะที่เซ็นรับรองสมัยเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นแต่ว่าตอนนี้นั้นเนี่ยไม่รู้ว่าพลังประชาเละหรือยังนะครับท่านผู้ชม มีประวิตรเป็นหัวหน้าเผ่าเดินก็แต่ละทีนั้นลุ้นแทบเหนื่อยครับท่านก็หลังจากที่ทำท่าแบบนี้นะก็เห็นว่าว่าเสื้อมันชักใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ไม่ได้ใส่สูทถามทำไมไม่ได้ใส่สูทวันนี้มันไม่มีสูทนะครับท่านผู้ชมสูทคูณหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเว้ยให้กกต.บอกว่าเนี่ยสำหรับนายสิระอดีตสสพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมที่โดนศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแต่เพื่อจากการเป็นสสไปนั้นรู้อยู่แล้วไม่มีคุณสมบัติในการลงเลือกตั้งแต่ก็ยังลง นะครับท่านผู้ชมตามมาตรา151พรบว่าด้วยการเลือกตั้ง2560หลังจากที่ได้พิจารณาสำนวนกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมยื่นคำร้องว่านายสิระขาดคุณสมบัติลงรับเลือกตั้งสส จากเคยต้องคำร้องพิพากษาในคดีช่อนะครับท่านผู้ชมแต่ช่อที่ว่านี้ไม่ได้ช่อพนิกาแต่ว่าเป็นช่อโกงครับท่านแล้วก็เห็นแล้วเห็นว่านายสิระขาดคุณสมบัติจริงนะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ตะเพิดจากการเป็นสสวินิจฉัยสิ้นสุดสมรรถภาพลงไปเรียบร้อยแล้วนั้นโดยอันนี้สิระเว้ยเฮ้ยฟังให้ดีทั้งนี้อาจจะมีความผิดนะครับท่านผู้ชมแต่หรือเนื่องจากขาดคุณสมบัติทั้งที่รู้อยู่แล้วหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ในการสมัครว่าไว้นะครับท่านผู้ชมต้องระวังโทษตั้งแต่ 1-10 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทแล้วก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นซึ่งมีกำหนด 20 ปีนะครับท่านผู้ชมก็สิระตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะเนี่ย50 กว่าแล้วนะได้ข่าว58หรือยังไม่แน่ใจก็กลับมาพบเจอกันใหม่นะ5 6 7 78นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติตอนนั้นสิระ78ผมก็คงจะเท่าไหร่ไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะหิ้วไม้เท้านะแล้วก็จะเดินไปเลือกสิระเหรอบอกเปล่าเลือกพรรคอื่นครับท่านพูดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีส่วนเรื่องของนายอุตตมะสาวนายนที่นายศรีสุวรรณไปยื่นนั้นเนี่ยผมที่เซ็นให้สิระลงสมัครในสมัยที่ยังเป็นหัวหน้าพรรคนั้นตอนนี้ก็ยังคงค้างเติ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวได้อัปเดตเมื่อไหร่จะมาเรียบเรียงแถลงเรียนข่าวให้ฟังครับท่านส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยแปลกประหลาดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลาถ่ายมาเนิ่นนานเหลือเกินกันเลยทีเดียววันนี้ก็เพิ่งเจอครับท่านอะไรที่มันแปลกๆวันนี้เราก็จะได้เจอนะครับท่านผู้ชมโดยทนายแม่แตงโมตอนนี้รู้สึกว่าทนายแม่ งานเข้าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหลังจากที่วันนี้นั้นเนี่ยได้บอกรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีทนายเดชากับหนุ่มกรรชัยด้วยนั้นพูดตะกุกตะกักนะเนี่ยสำหรับทนายฝั่งแม่นะเนี่ยผมอย่างงู้นผมอย่างนี้สรุปทำไปทำมานะครับท่านผู้ชมว่าจะคุยกันเรื่องคดีสุดท้ายเจอกับตอครับท่านบอกว่านะเนี่ยเคยมีอะไรติดตัวมาแต่ก่อนหรือเปล่านะแล้วก็ทนายก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดทำคดีแตงโมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะครับท่านผู้ชมคุณหนุ่มกรรชัยก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องทำบุญก่อนเอาไปจ่ายให้กับผู้ที่จุดๆก่อนนะครับท่านผู้ชมที่เคยมีอะไรกันนี้โดยทนายแม่แตงโมรับเคยฉ้อโกงจริงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังถูกแฉ แต่แม่ไม่รู้เรื่องแล้วก็วอนขอโอกาสนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าวอนขอโอกาสนี้อาจจะเป็นไอศกรีมวอนหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านเคยโกงจริงแม่ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ารู้อะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมทนายแม่แตงโมรับหมดเปลือกครับท่านแต่ไม่รู้ว่าเปลือกไหนนะครับท่านผู้ชมเปลือก ทุเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจเคยชอบโกงจริงหลังถูกแฉไม่หยุดหย่อนแต่ทางฝั่งของแม่ดาราสาวไม่รู้เรื่องแล้วก็วอนขอโอกาสในการเป็นทนายความแก้ไขข้อผิดพลาดที่เคยผ่านมาแล้วก็ลั่นพร้อมชดใช้หนี้ทุกรายนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าถ้าเกิดสมมติไปโดนขุดออกมานี้จะชดใช้หรือเปล่าอะไรนะเนี่ยสังคมเขาตั้งคำถามมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็โป๊ะอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเป็นที่ถกสนั่นลั่นทุ่งอย่างเหลือเฟือกันเลยทีเดียวบอกว่าเป็นหนี้จริงแค่หลักแสนสาวแฉถูกทนายแม่แตงโมวันนั้นโอ้ค่าเงินติวกฎหมายนะครับท่านผู้ชมเจ้าตัวลั่นแค่หลักแสนไม่ถึงล้านโดยหลักแสนนี้ถ้าเกิดเป็นผมนี่หาแทบตายนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะครบเมื่อไหร่นะเนี่ยก็เลยติดบีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของตำนานแมลงสาบนะครับ ไล่ไม่ไปไล่ไม่ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ใบก้อนเริ่มจะเอาไม่อยู่ก็ได้ออกมาคุยโมหรือเปล่าไม่ใช่โมคุยโวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมเผยวงดินเนอร์หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยในการเป็นพรรคร่วมของรัฐบาลนะแต่ปรากฏ ไร้เงาปรากฏของคุณธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคเล็กบางพรรคนี้ก็ในระหว่างที่ประชาชนทั้งหลายกำลังเผชิญกับความยากลำบากนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกของนี้มันก็ไปสนุกกันอย่างเหลือเฟือหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดนะเดี๋ยวมันดีหรือไม่ดีไม่รู้อ่ะแต่จุรินทร์เผยวงดินเนอร์ไม่มีเรื่องยุบสภาแล้วก็ย้ำทุกพรรคต้องช่วยกันประคองรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติย้ำให้ทุกพรรคนี้เฮ้ยจุรินทร์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกให้อะไรว่าย้ำทุกพรรคต้องช่วยประคองรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมโดยบางพรรคนี้เขาไม่ประคองครับท่านสาเหตุคืออะไรสาเหตุคือไม่อยากเป็นบันไดให้โจรปีนขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเนี่ยนั่งเรือแปะนะครับท่านผู้ชมบอกว่าอะไรว่าพายเรือให้โจรนั่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายไหนกันแน่นะครับ ตัวมันเองหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจก็มีการออกมาหิวแสงไม่หยุดหย่อนจากนายจุรินทร์นะครับท่านผู้ชมชอบตัดริบบิ้นกับปล่อยรถพุ่มพวงเผยวงในกินเลี้ยงมื้อเย็นไม่มีเรื่องยุบสภาศึกซักฟอกแต่คุยสถานการณ์รัสเซียยูเครนกระทบไทยแล้วก็ยันตราบใดที่ประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็จะก่อปรสิตไปเรื่อยๆไม่ใช่รู้จักหน้าที่ดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าการเลือกตั้งสมัยหน้านั้นจะพ่ายหรือจะยังไงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าภาษีตอนนี้นั้นลดน้อยถอยลงอย่างเป็นทางการในเช่นเกมกันเลยทีเดียวครับท่านจากหัวหน้าพรรคคนเก่าบอกช้อนๆนะครับหมดเวลาเกรงใจแล้วนะเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าหมดเวลาเกรงใจใครนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเหมือนกับหมดเวลาเกรงใจประชาชนหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีกเพราะหัวหน้าพรรคคนเก่าซึ่งนายอภิสิทธิ์นั้นบอกว่าหมดเวลาเกรงใจประยุทธ์นะไม่เข้าร่วมสุดท้ายกับลำไปกับลำมาก็เข้าร่วมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นจากพรรคนี้ครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์หลังจากที่เมื่อวันสองวันก่อนนั้นได้มีการออกบอกมาว่ามีเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเนี่ยไฮโซปออะไรนะนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้โดยคุณดนัยเอกมหาสวรรค์หรือว่ามหาสวัยอะไรสักอย่างนี้ในรายการ Inside Thailand นะครับท่านผู้ชมก็ได้โดนชาดาไทยเศรษฐ์ครับท่านรัฐมนตรีไม่ใช่น้องสาวก็เป็นรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมโดยชาดาซัดใครละดนัยเอกมหาสวัยมหาสวรรค์อะไรนี้กลางอากาศนะครับท่านผู้ชมกลางรายการกันเลยทีเดียวหลังถูกโยงโพสต์ชูวิทย์คดีแตงโมแล้วก็ถามกลับรับเงินจากใครมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ถามนะเนี่ยแต่ว่าเป็นคุณชาดาถามนะครับท่านผู้ชมโดยชาดาไทยเศรษฐ์ควันออกหูนะครับท่านผู้ชมสวดยับหมาแก่กลางรายการหลายครั้งแล้วที่โจมตีคราวนี้เอาโพสต์ชูวิทย์มาโยงจนได้แถมท้าตำรวจว่ากล้าเหรอประมาณว่าเหมือนกับว่ากล้าเหรอที่จะไปยุ่งกับคุณธาดาอะไรนี้เหมือนจะไม่มาให้มาหาเรื่องที่ตนชี้เจตนาไม่ดีเลิกซะเถอะคนอื่นเสียหายแถมกลับไม่ใช่แถมกลับไม่มีโอ้ยยังไม่มีแถมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถามกลับโอ้ยอ่านไปแบบนี้ได้ไงวะเนี่ยถามกลับรับเงินใครหรือเปล่าด้านเจ้าตัวขอโทษนาทีสุดท้ายก่อนวางสายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รับคำเตือนทีหลังอย่ามาทำแบบอย่างนี้อีกครับท่านโดยบางช่วงบางตอนนั้นชาดาไทยเศรษฐ์ก็ได้ถามว่าเนี่ยคุณจะขอโทษหรือไม่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยผมสามารถที่จะฟ้องคุณได้ตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจะจองฟ้องหรืออะไรก็ข้ามผ่านไปก่อนก็เป็นสิ่งที่ปรากฏออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองก็อีลุงตุงนางไม่หยุดยั้งในขณะที่ประยุทธ์ได้บอกให้ประชาชนทั้งหลายนั้นใช้น้ำมันนะครับท่านผู้ชมให้มันน้อยลงนะเนี่ยลดการใช้อะไรวะรถยนต์ให้น้อยลงนะก็ไม่รู้ว่าตัวมันเองจะทำได้บ้างหรือเปล่านั้นหลังจากที่มีการไปขุดรถที่ประยุทธ์มันใช้นะครับท่านผู้ชมรถเบนซ์ อีอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ายี่ไม่ใช่รุ่นรถอะไรนะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่อะไรที่มันไปขายขี้ไก่เล่หลังนั้นไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมกินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้อยากใช้คำว่ากินดีกว่าใช้คำว่าอูดออกจากทะเลทรายแล้วก็ดูดน้ำมันดีกว่าหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม 5.4 กิโลเมตรต่อ1ลิตรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องไปติดตามกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอย่างไรดีโอ้โหเปิดมาเจอหมอพรทิพย์พอดีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตกใจหายใจหายไปเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยโดยหมอพรทิพย์โผล่มาแล้วเผยคดีแตงโมพลาดจุดสำคัญประเด็นตกเรือทำไมขึ้นจากน้ำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับท่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงเวลานี้นั้นแม้กระทั่งผมจะไม่สนใจข่าวนี้ก็ไม่ได้อีกเพราะเปิดไปเจอทุกสื่อนั้นมีแต่ข่าวของคุณแตงโมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชม จะทำอย่างไรต่อไปนั้นเริ่มที่จะรู้แล้วครับท่านว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ได้ ทำการเลื่อนหาข่าวตอนนี้ก็เจออีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้เยาวราชดูเหมือนว่าจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมผมก็สงสัยนะเนี่ยอ๋อที่ไหนได้ประชาชนแห่ทยอยต่อแถวนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ในร้านทยอยออกมานอกร้านเลยนะเนี่ยเป็นกันศาสตร์เลยครับท่านถามไปทำอะไรบอกไปขายทองไงเพราะราคาวันนี้ทองพุ่งไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทองพุ่งแรงมากเว้ยเฮ้ย900 บาทรีบตัดสินใจโดยผมก็อยากจะเอาทองไปขายนะเนี่ยแต่ไม่มีทองว่ะนะครับท่านผู้ชมมีแต่ทองเก๊ก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าเมื่อไหร่ผมจะมีทองแต่ไม่มีเงินเติมทองอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยราคาทองแท่งรับซื้อบาทละ 31,900 แล้วก็ขายออกบาทละ 32,000 นะครับท่านผู้ชมส่วนรูปพรรณตอนนี้รับซื้อบาทละ 31,321 บาทแล้วก็ขายออกบาทละ 32,500 บาทส่วนเราไม่มีสักบาทเลยไม่มีสิทธิ์นะครับท่านก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าท่านทั้งหลายอยากรู้หรือเปล่าอ๋อลืมอะไรน้องนัทลืมไปว่าจะพูดช้าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้14นาทีกว่า13นาทีกว่าแล้วก็ต้องรีบเดี๋ยวใจนั้นก่อนครับท่านเพราะว่าไม่ใช่อะไรนานไปเกิน15นาทีเดี๋ยวคนกดเข้ามาฟังน้อยทีหลังนั้นผมก็ปวดหัวเวียนก้าวนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงนายโบ้เสกสกลหลังจากที่เมื่อวานนั้นเกิดปัญหาเรื่องราวคารากันซังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยส่งดอกไม้จันทร์เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานวันอะไรวะเนี่ยเมื่อวานวันอังคารเป็นดอกไม้วันอังคารนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้วันพุธหรือเปล่าไม่แน่ใจได้ทำการไปเยี่ยมไอ้โบ้นะครับท่านผู้ชมที่โรงพยาบาลนะเนี่ยก็ตอนแรกผมก็ดูเอ๊ะดอกไม้จันทร์อังคารพุธหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ครับท่านก็จะเป็นอย่างไรนะก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประยุทธ์เหนื่อยเว้ยเฮ้ยพอไม่อยากพูดมากแล้วมึงพูดมากทำไมอ๋อไม่ใช่อ๋อยังไม่มีโดยประยุทธ์เหนื่อยเพราะไม่อยากพูดมากโดยถูกเอาไปบิดเบือนนะครับท่านผู้ชมลั่นจะตึงดีเซลจนกว่าจะไม่ไหวโดยไม่ไหวของมันนี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆยังยืนยันอย่างต่อเนื่องเราจะต้องทำให้ประชาชนมีความสุขนะเนี่ยประชาชนทั้งหลายต้องช่วยกันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดประชาชนต้องช่วยกันอะไรแบบนี้นี้จะมีนายกไปเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์ตอนนี้ใครที่จะมาเป็นนายกต่อจากประยุทธ์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะดูดีไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครที่น่าจะโลได้ขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมถามโลคืออะไรโลก็คือกิโลนะครับท่านผู้ชม 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลถูกป่าวะนอนหนึ่งก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมข้ามผ่านไปก่อนส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยนายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์รัฐมนตรี DS ที่มาแทน บีพุทธิพงศ์นะครับอดีตกบวสลอดช่องโดยบอกว่าไม่ฝันโดยชัยวุฒิโวเลือกตั้งครั้งหน้าจะกวาด150 สสโอ้ยนึกว่ามันจะไปกวาดถนนเหมือนเทศบาลอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีอีกแล้วว่ะโดยไม่ฝัน โดยนายชัยวุฒิโวนะครับท่านผู้ชม นายนี่ชัยวุฒิโวแต่ถ้าเกิดประยุทธ์นั้นถ้าท่านเจอนั้น ประยุทธ์เหรอบิ๊กตู่ทำไมโวโวเฮ้ยประยุทธ์โวโวแบบนี้พลเอกประยุทธ์ของผมอาจจะชอบนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ชัยวุฒิโวเลือกตั้งครั้งหน้าจะกวาด150 สส แล้วก็มั่นใจประวิตรเคลียร์ธรรมนัสได้นะครับท่านดีว่านี้ก็เขียนว่ากวาด150สสถ้าเกิดกวาดสภานั้นมันต้องไปควบคู่กับชวนหลีกภัยแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติไม่ได้บอกว่า150สสแต่ว่าบอกไป150เก้าอี้นะเนี่ยอันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมซื้อมา80 บาทไม่ได้ต่อสักบาทเดียวเลยก็ต้องติดตามหรือไม่ท่านก็ไม่น่าติดตามว่ะข่าวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งครับท่านแต่ที่แน่ๆเป็นหนี้จริงนะครับแค่หลักแสนสาวแฉทนายแม่แตงโม ค่าตัวค่าดิวกฎหมายอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าจะทอฟอร์ไม่หยุดยั้งในรายการโหนกระแสครับท่านโดยทนายเดชาต้อนนะครับท่านผู้ชม ลักษณะการพูดตะกุกตะกักก็นับว่าดีดีดีใช่ต้องดีไว้ก่อนเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ขออนุญาตแม่แตงโมนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ลงไปขอแม่ผมเองแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะพูดก็คือปากของผมสิทธิ์ของผมครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน